สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้แม่หมอมาทำคลิปสั้นๆนะคะ เป็นข้อความด่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งถึงคุณนะคะ เรามาดูกันว่าข้อความด่วนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะส่งถึงคนที่เข้ามาชมคลิปนี้คือเรื่องใดคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ข้อความด่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยากส่งถึงคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ คือเรื่องใดคะ คุณได้หมายเลข 96 ความสุข คุณได้หมายเลข 132 คู่รัก คุณได้หมายเลข 106 สร้างโอกาส คุณได้หมายเลข 90 ฤกษ์งามยามดี ข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากส่งถึงคุณในวันนี้เป็นข้อความด่วน คุณกำลังจะได้รับความสุข คุณกำลังจะได้โชคลาภเงินทอง คุณกำลังจะได้โอกาสดีๆเข้ามา มันถึงจังหวะเวลาในชีวิตของคุณแล้ว ถ้าคุณรอคอยสิ่งนี้อยู่ ตั้งแต่ที่ชมคลิปนี้ คุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามา คุณจะรู้สึกว่าคุณได้รับพรดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณได้รับโชค คุณได้รับโอกาสทองที่จะเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณหางานอยู่ คุณจะได้งานทำ ถ้าคุณอยากได้อะไรมันจะสมปรารถนา มันถึงเวลาของคุณแล้ว มันถึงช่วงจังหวะที่ดีของคุณแล้ว ไม่ว่าคุณจะท้อใจหรือเสียใจหรือทุกข์ใจอยู่ในตอนนี้ ถ้าคุณชมคลิปนี้แสดงว่าโอกาสดีๆจะเข้ามาหาคุณ ความสุขทั้งหลาย ชีวิตคู่ การเงิน การงาน ความรัก ถึงเวลาของคุณแล้ว สิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่นะคะ แล้วแม่หมอจะถามต่อว่า แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะแนะนำอะไรกับคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำอะไรกับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้คะ คุณได้หมายเลข 36 นะคะ ขอพร หมายเลข 24 นะคะ เสน่ห์ทางวาจา แล้วก็หมายเลข 139 นะคะ มีพลัง แล้วก็หมายเลข37นะคะความผูกพัน พลังงานของคุณในวันนี้ดีมากๆเป็นพลังงานที่ กล้องแม่หมอมัวเลยเห็นไหม ขอโฟกัสสิ โอเค พลังงานค่อนข้างที่จะ เยอะนิดนึงเนาะ โอเคแม่หมอจะอ่านแบบมัวๆอย่างนี้ไปก่อนถ้ามันหายก็คือหายนะ พลังงานวันนี้ดีมากๆเลยอย่างที่บอก ไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ไม่ว่าคุณจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ ขอพรครูบาอาจารย์องค์ใดของคุณนะ ท่านอยากจะบอกกับคุณว่าท่านรับรู้และท่านก็ประทานพรให้กับคุณในช่วงเวลาที่แม่หมอบอกไปคือตั้งแต่ดูคลิปนี้แล้วท่านก็อยากจะแนะนำกับคุณว่าการพูดจาของคุณเนี่ยคือเสน่ห์คุณอาจจะมีรายได้ผ่านทางคำพูดคุณอาจจะมีรายได้ผ่านทางวาจาหรือคุณอาจจะได้โอกาสดีๆคุณอาจจะได้งานทำคุณอาจจะได้เงิน ทุกสิ่งทุกอย่าง มาจากวาจาของคุณเพราะคุณเป็นคนที่ พูดแล้ว มีเสน่ห์คุณเป็นคนที่พูดอะไรค่อนข้างที่จะ ใช้คำพูดของคุณน่ะ นำประโยชน์ให้กับ ทุกส่วน แม้กระทั่งตัวคุณเองทั้งภายนอก ทั้งสังคมของคุณหรือแม้กระทั่งประโยชน์ให้กับตัวคุณเอง มีเสน่ห์ทางวาจามากๆท่านอยากจะบอกตรงนี้นะคะ พูดคำพูดที่ดีนะคะใช้วาจาที่ดีใช้วาจาที่สุภาพแล้ว พรสวรรค์ของคุณน่ะมาจากทางวาจา สิ่งดีๆจะนำพา สิ่งดีๆทางวาจาจะนำพาเรื่องดีๆมาให้คุณนะคะมันคือพลัง พลังที่คุณได้สะสมมันคือพลังจากข้างในของคุณมันคือสิ่งที่ มันติดตัวคุณมามันเป็นความผูกพันมันเป็น เขาเรียกของเก่าของเดิมที่แม่หมอชอบพูดว่าคุณน่ะจะมีของเก่าของเดิมที่มีพลังมากๆคือพลังทางด้านวาจา คุณอาจจะได้ ใช้ประโยชน์ในวาจา สำหรับคนที่ทำงานโลกโซเชียล ไม่ว่าคุณจะ แม่ค้าพ่อค้าไม่ว่าคุณจะทำ YouTube ไม่ว่าคุณจะทำสื่อใดๆก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองเป็นนักพูด นี่คือ สิ่งที่ท่านอยากจะแนะนำว่า ปลุกมันขึ้นมาใช้ คุณต้องปลุกพลังของคุณที่มันมีแบบคุณเห็นไหมเสือสองตัวเลย แล้วเป็นพลังสีทองพลังงานวันนี้ดีมากๆเลยสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ถือว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนไม่ว่าคุณจะ คิดหรือจะทำอะไร คุณ ยอมรับพลังงานนี้ยอมรับโอกาสดีๆยอมรับความสุขที่กำลังจะมาหาคุณ ได้เลย ถ้ายังไงถ้าคุณรับรู้ได้ถึงพลังงานตรงนี้ว่ามันใช่ มันต้องใช่ของคุณ แน่นอน คุณจะต้องมีความสุขแน่นอน คอมเมนต์ ใต้คลิปนี้มาเพื่อเป็นการส่งความถี่ส่งพลังงานดีๆมาให้กับแม่หมอ และแม่หมอจะส่งพลังงานดีๆความถี่ดีๆกลับไปหาคุณนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยแล้วก็ มีความสุขอะแม่หมออ่านดูแล้วก็คุณต้องมีความสุข แค่ฟังนี่ก็รู้สึกมีความสุขแล้วแค่อ่านเนี่ยคุณฟังเนี่ยคุณก็ต้องมีความสุขเหมือนแม่หมอด้วยแหละ ยังไงแม่หมอก็ขอให้คุณมีความสุขมีช่องทางในการทำมาหากิน ถึงเวลาแล้วนะ มีข้อความมาบางอย่างก็ถึงเวลาแล้วถ้าคุณจะทำงานเกี่ยวกับ การพูดนะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องลงมือทำถ้าคุณจะต้องใช้วาจาใช้เสียง ของคุณเนี่ยถึงเวลาแล้วนะเริ่มลงมือทำได้แล้วในตอนนี้นะคะแล้วโอกาสดีๆรอคุณอยู่ความสุข ความสมหวังรอคุณอยู่แน่นอนนะคะ ก็คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ